สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ
สวัสดีครับ
Out of Control นะฮะวันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะฮะไม่น่าใช่แขกรับเชิญนะ ก็ไม่ได้อยู่ใน
<laughs>
EP เดียวกันมาหลาย EP แล้วเขา
ชาติกว่า
อันนี้โอ๊ตนะฮะก็อยู่กับโอ๊ตอินฟินะฮะหรือโอ๊ตสมจิ๋มวันนี้เราก็จะไปงาน Volk
พูดได้ถูก
ไอสัตว์นี่คุณลืม <laughs> Volk and Folk Volk and Folk นะฮะที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ก็เรามีนัดกับนะครับเพื่อนๆน้องๆก็มี
โอเค นครปฐม
partner เรา partner นะครับเราก็เป็น partner อีกหนึ่ง partner ของงานนี้ก็มีทางน้องจุ Volk Story BKK ก็น่าจะจำกันได้ก็
เป็นแม่งาน
มือ แม่งานก็มือกล้อง Abuse You โอเควันนี้เราก็ทางช่องของเราก็มีตัวแทนนะฮะก็มี
ไปลุยกัน
สมจิ๋ม นะสมจิ๋มกับเฉาก๊วยฮะก็วันนี้ก็น่าจะเป็น
แล้วก็มีคาราวานเราอีก
นะแล้วมีคาราวานอีกก็มีรถบ้านอะไรเงี้ย
จะออกเดินทางแล้ว
จอดเดินทางแล้วนะฮะก็โอ๊ตมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหม
ฝากติดตามด้วยครับวันนี้จัดเต็ม
จัดเต็ม
ไปแม่งคืนเดียวแต่ของแม่งเอาไปเหมือนอยู่เดือนหนึ่งอะ
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับครับผม
ออกเดินทาง โอเคครับ
Baby, don't get up too far. Baby, don't leave me alone. Baby, I'm stuck in a corner. I'm begging you, you, you. Maybe you should get on the board. Maybe you should get on the board. Baby, I'm stuck in this corner. I'm begging you, you, you. Oh, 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 oh. What else could I do? Oh. Oh, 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 oh. My mind is set on you.
ร้อน มา
Baby, won't you do those things
แล้วหาไงวะ
always do? Maybe I should get you alone.
เดี๋ยวเราจากกัน
Maybe you should not anymore. Maybe I'm stuck in the know. I'm begging you.
นี่เดี๋ยวเวลาแบบ เอาไว้ใส่คนเมา
ใส่พี่เหรอ
ไว้ใส่คนเมา ครับวันนี้เราก็อยู่ที่ลานกลางเต็นท์นะครับ <laughs> ในขณะที่คนอื่นเขาไอ้นี่นะฮะ เราก็ ยืนดูครับผม เช็ดโดโอ้แม่งโคตรอบเลยนะ
ติดแอร์เนี่ย
อ๋อ
สร้างเต็นท์แอร์อยู่
โคตรเท่เลยว่ะ
สร้างเต็นท์แอร์อยู่ คอนเซ็ปต์เว้ยสมจิ๋มคือรถที่เล็กที่สุดที่มีทุกอย่าง
ดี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  ยกเว้นน้ำมัน
เฮ้ยเหี้ยใช่เพราะแม่งถังน้ำมันแม่งเล็กมาก
เดี๋ยวดูคืนนี้นะฮะว่าฝนจะตกหรือเปล่า
อยู่แล้วไม่เหลือ
จริงป่ะ เย็นเย็นเลย เย็นเลยเอาตู้มาเลยนะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
เอ่อ
โอ้สบายเลย
หน้าไหม้แล้วค่ะหน้าไหม้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มากี่คันมากี่คัน
โอ้ มีมาไปไปอยู่ค่ะก็ประมาณเกือบ15
มาพี่
คันประมาณ 15-16 คัน
วันนี้ก็ ลุ้นฝน
ใช่ตอนนี้ฟ้าครึ้มแบบมาก
ฟ้าครึ้ม แต่ที่นี่บรรยากาศดี
ลุ้นอยู่ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วตรงนี้มันคืออะไรจุ
ทะเลสาบเลย คือ Oasis มันเป็นจริงๆมันเป็นป่ามาก่อนค่ะก่อนอันเนี้ยเป็นป่าเลยแล้วก็ทีนี้เขาก็มาพัฒนาที่ตรงนี้พี่เจ้าของเขามาพัฒนาที่ตรงนี้
อ่า อ๋อ
ประมาณน่าจะปีกว่าแล้วมั้งคะแล้วพอดีงานเนี้ยเอกที่เป็น
อืม
นักร้องฮีโร่ฮีโร่เขาชวนมาเขาเป็นคนจัดงานค่ะ
อ่า อ๋อ
เขาก็อยากจะให้แบบมี community แบบว่าเกี่ยวกับรถ หลายๆแบบหลายๆ
อืม
gen อยู่ที่นี่
เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะมีทั้งแบบอุ้ยมีอะไรรถขายด้วยมีแก๊งเมื่อกี้เห็นแก๊งแบบแก๊งช้างเหยียบซิ่งโหนะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่เลโทรเมื่อกี้มี Mustang ด้วยค่ะ
มาแต่ง
อันนี้ก็จะแบบ folk อย่างเดียวอะค่ะ
ไอ้คันแดงๆเปิดประทุนใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อของไอ้หมอโดม
อ๋อหมอลมอ๋อค่ะ
มา โอเคโอเค
เนี่ยค่ะก็สัมภาษณ์ the gang ได้นะคะ
เดี๋ยวแก๊งได้ก็ สวัสดีครับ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 ครับครับครับโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะเนี่ย พี่แบงค์นะฮะพี่แบงค์นะฮะพี่แบงค์นะฮะ
ครับผมเจอพี่ชัดครับพอดีครับผม
โอ้โหเรียกกันพี่ไปพี่มา เพื่อนพี่ยอดเพื่อนพี่ยอด โอ้ครับขอไทยสามมา
ครับผม
โอ้ยังไงแม่ก็รอลุ้นว่าฝนตกหรือเปล่า
ครับผม
รอลุ้นฝนนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พอฟ้าร้องปุ๊บเฮียยังไม่ถ่ายงานเลยไปดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวแวะมา ครับเฮ้ยเหมือนแบบ เหมือนนัดกันเลยเนี่ย
นะ ผมมาจอดที่พี่เนี่ยตั้งนานแล้ว
อ๋อมาไงอะมาไงใครชวนมาใครชวนมา
ก็พี่นั่นแหละชวน นี่
<laughs>
inbox ไปใน IG นี่เอารถมาเรียกแขก
พิมพ์ อารมณ์เรียกแขก
เอามาเรียกแขกให้กับ Infinite แล้วก็ Out of Control
ครับผมโอ้โหนะฮะก็
บอกคันนี้เป็นรถสาธารณะนะพี่ชัดทุกคนขึ้นไปถ่ายรูปได้ไปเข้าไปนั่งไปอะไรได้หมดเลย
ถ่ายได้บท เมื่อกี้เห็นนกแก้วบินขี้แล้วต้องทำ <laughs> หยอกล้อเล่นล้อเล่นเป็นไงบ้างวันนี้มางาน
เขาเรียกว่าวันนี้อ่ะเหมือนพวกพี่มาเยือนเรือนชานบ้านผม
ในบ้านด้วยงานในบ้าน อ๋อ
เราจัดในพื้นที่นครปฐมใช่ป่ะเราก็ดูแลอยู่
โอ้ย สวัสดีครับท่านเจ้าเมือง
ท่านกำนันก็ดูแลอยู่
<laughs> เดี๋ยวไปพูดถึงคันนี้ก่อนแต่ว่ามันก็ถ่ายหลายรายการแล้วนะพูดถึงอ่ะเป็นไงบ้างคันนี้ได้ข่าวว่าจะ
ใกล้ละ
ใกล้ขาย
ใกล้ <laughs> ชุดโอนพร้อม
<laughs> ใกล้ขาย <laughs> ชุดโดดพร้อม
บอเซล
ใคร นี่ถ้ามีใครเดินมาพูดเลยเท่าไหร่
อะไรนะ
พูดเลยเท่าไหร่ขาย
โอ้โหอย่าถามดิ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไป
โอเคโอเคโอเค
อย่าถาม
พูดถึงคันนี้ก็เห็นกันมานมนานใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวไป อยู่กันมานานอยู่ผมมา21 ปี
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 อยู่จนไม่กล้าขายอ่ะอยู่จนรู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์เราไปแล้ว
คืออยู่ ถาม
เห็นร่องรอยคันนี้ตั้งแต่มันเป็นซาก
เฮ้ยเฮียมาแตงสีอะไรวะอ๋อสีโป๊พี่สีโป๊
สีแห้งช้า
เดี๋ยวตอน 2 ทุ่มนะฮะก็จะมีพี่
เฮ้ยมีพี่ตุลใช่ไหมพี่ตุล
พี่ตุลเอ้ยกูมีมาอยู่แล้วกูจะไปมีเนี่ยแหละ
อพาร์ตเมนต์ใช่ป่ะพี่ตุลแล้ว
พี่ตุลอพาร์ตเมนต์ก็จะมา
ก็พี่เล็กล้อเล่นด้วย
ก็เล็ก
ยูโก้วันนี้รู้แบบผมดีใจอะไรอย่าง ผมรู้สึกว่าเราไม่มีการจำแนกสายพันธุ์
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ได้อะ
นี่
เรารู้สึกว่าอันนี้แหละดีมาก
ลองแพนไปด้านนู้นครับ Honda ก็มาครับผม
ดีมากไม่อะไรก็ได้พี่ชัดผมรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะ
อ๋อไม่ใช่ หันว่า
ไม่ ทุกอย่างอะที่มันคือสิ่งที่เรารักอะแล้วเราชื่นชอบเหมือนกันอะเรามาได้หมดเนี่ยสิ่งที่ชอบมาก
คือมาได้หมดมาได้หมด ครับผมครับครับ
ครับครับ
<laughs> ก็เนี่ยครับก็บางทีก็มากับรถแบบ
รถบ้านรถอะไรก็ได้นะ
รถแบบสี่ประตูรถใช้งานแต่ว่าพกเต็นท์มากางกันแบบกางกันเก่งมากกางเก่งกว่าพวกผมอีก
ใช่ ถูกครับถูก เราใช้ความสุขนำ
ใช่
นี่ใช้ความสุข
ใช่ก็คือมีรถอะไรก็ใช้ให้ คือไม่ต้องแบบอย่างนี้ก็ได้คือ
ใช่
คือแบบเอาแบบที่เราพอ
ที่กำลังเราไหวที่นู่นนี่นั่น
ที่กำลังเราไหว ที่กำลังเราไหวดีกว่า
ผมว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่ความสุข
ใช่พอมากลางปุ๊บสุกหมดครับ
ถูกต้องครับร้อน
ร้อน
ว่าแล้วว่าจะไม่เล่นแล้วนะ <laughs> ไปทำงาน
โอเคครับทำงานครับผม
ครับผม
ครับผม
When we're In the dark, and we're all alone, oh darling. Well, I can share my love with you when no one knows. Yeah, when life gets hard, you are all I know, oh darling. I can bare my soul to you. I can share my love with you when no one knows.
วันนี้นะครับผม
ดูเอาตรงนะตอนแรกไอ้เหี้ยดูเหมือนแบบไม่ได้เตรียมอ่ะไอ้เหี้ยปลอมชิบหาย อยู่เอ้ย
นี่ฮะหลังจากที่เราดูรถกันมาเยอะแยะนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะฮะก็รับประทานอาหารช่วงเย็นกันนะฮะก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากแชมป์นะครับ จาก ลาดพร้าว 71 นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเชฟหมีครับลีลาเด็ดนะฮะโอ้โหวันนี้เมนูนะครับรังสรรค์เมนูนะครับรังสรรค์เมนูนะครับ
ไข่พระอาทิตย์ครับ
ไข่พระอาทิตย์นะครับ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ ไข่พระอาทิตย์นี่คือ เมนู
มันจะเป็นเหมือนขนมแบบไอ้เบื้องยวนอะไรอย่างเงี้ยที่มันทอดๆกรอบๆอ่ะพี่
จริงแล้วผม ได้สืบทราบว่าก็เป็น อาหารชาววังแล้วกันอ่ะ นี่ เชฟครับ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ <laughs> ไอ้เหี้ยมัน
เหลือเวลาแล้วเหรอ
คุณชาคิดครับ
ครับผม
คุณชาคิดครับ
ตอนนี้นะครับเหลือเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ
คุณชาคริส
มั่นใจว่าจะแดกได้ไหมครับ
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เททิ้งไป มีอะไรก็ใส่ไปเถอะ
วันนี้เราก็อยู่กับพี่ตุลนะฮะเอาไปเป็นคุณป้าครับ วันนี้มาทำอะไรพี่
วันนี้จะมาดีเจนะไม่ได้มาร้องเพลงฮะ
ตรงด้านฝั่งนู้น
ตรงมุมนี้เลยครับผม
ใช่เลยครับเลยนะฮะกี่โมงครับพี่
ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับผม
2:30โอ้
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่ง partner ของเรานะ ครับผมครับผมก็ขอบคุณพี่ตุลนะฮะวันนี้ก็พวกผมก็มาแคมป์กันที่นี่ก็เพิ่งรู้ข่าวว่า พี่ตุลมาเปิด
ครับ
วันนี้เปิดนานไหมพี่
วันนี้ประมาณ 60 นาที
ได้ข่าวมีเบสด้วย
วันนี้เหรอครับผมวันนี้มีแต่ผมมาคนเดียว
เอาเหรอแล้วใครบอกมีเบสด้วย
มือเบสให้คุณป้ามาขายกาแฟวันนี้
อ๋อโอเค
ทุกคนก็มาทำงานอดิเรกกันคนละแบบ
ครับผมก็มาเนี่ยครับแคมปิ้งทำเนี่ยแหละครับถ่ายงานเนี่ย
แล้วนอนแต่เมื่อคืนป่ะครับ
เพิ่งมาเมื่อเช้าพี่เมื่อเช้า ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวไว้ไปดูพี่เปิดครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ พี่ตุลสคาร์ผ่านนะฮะห่ออะไรเนี่ย
ครับ
ก่อน ครับผมขอขอบคุณนะครับVolk and Folk นะฮะแล้วก็สถานที่นะฮะ The Oasis นะครับจังหวัดนครปฐมนะครับฝากช่องด้วยครับฝากช่องด้วยครับฝากช่องด้วยครับ
ก็ channel รถนิยมนะครับแล้ว
ครับผม
คอนเทนต์คันดีๆของ
คันดีๆนะครับ
แล้วก็ในไทยรัฐออนไลน์
ฝากช่อง Infinite Media
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
สับตะไคร้นะครับขอเรียนแบบ
ตอนนี้ก็
Infinite Media นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์สำคัญนะฮะจากวันนี้นะฮะที่เรามาดูว่าเดี๋ยวเรา
มาดูงาน
มาดูงาน
หน่อย
เขาเรียกว่ามา
ศึกษาทัศนาจร
มา
มา
คราวนี้นะครับเราจะจัดแบบ เอาง่ายๆคือธรรมชาติเราเจอมาเยอะแล้วเจอแต่เด็กแล้วธรรมชาติตอนนี้เราจะ อยากเจอกับซีเมนต์
ซีเมนต์
แต่ว่าซีเมนต์กับปูนของเราเนี่ยด้านหลังจะเป็นป่า
ใช่ครับ
อันเนี้ย แคมป์ city camp อ่ะ city
ใช่ city camp คือ concept ก็คือว่าเรามีคนเนี่ยเราซื้อของสะสมของแคมป์มาเนี่ยนะเราก็อยากใช้อยากอะไรนะแต่ว่าแบบบางคนมันไกลอย่างเงี้ยไกลแบบเดินทางต่างจังหวัดไม่สะดวกอะไรเงี้ยแล้วก็บางคนเนี่ยเขาเป็นแบบของเขาแบบเป็นเซตที่แบบราคาสูงก็ไม่อยากให้มันเปื้อนอยาก display สวยๆกันมาเล่นกันเรียกว่าเหมือนงานเล่นของแคมป์เล่นปล่อยของแคมป์
ใช่แล้วก็อยู่ในจุดกลางเมืองที่ไหนครับผม
Smith Vintage
ที่ไหนครับผม
Smith Motor Company
สุคนธสวัสดิ์32นะฮะ
กูยังจำชื่อไม่ได้เลยมันอยู่ตรงไหน
สุคนธสวัสดิ์32นะฮะก็เป็นทั้งสตูดิโอ Unformat ของเราแล้วก็
Smith Bar
Smith Bar แล้วก็ในที่นั้นก็มี JD
JD Boy
JD Boy ก็คือเป็น streetwear
เป็น Up Street เป็น Up Street
Up Streetwear แล้วก็มี Smith Vintage
มี Smith Vintage ขายเสื้อผ้าขายมอเตอร์ไซค์วินเทจ The Hope เป็นคาเฟ่
คาเฟ่
แล้วก็เป็นร้านอาหารแบบอิตาเลียน
นะครับถ้าใครสนใจนะฮะมาดูสถานที่ของเรานะฮะติดต่อนะครับมาที่ Infinite Media นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแม่งานนะครับน้องเอกนะฮะก็ปิดคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ Infinite Media นะครับแล้วก็รายการในช่องนะฮะก็ฝากติดตามว่า สตูของเราจะเป็นยังไง community ของเราจะเป็นยังไง
ครับผม
แล้วก็ฝากติดตาม City Camp ไอ้เจ็ด
โฆษณาหน่อย
ได้ชื่อ City Camp City Camp
โอเค City
City Camp นะครับ
วนเข้าไป
ขอบคุณครับ ไฟ home ไม่ติดเลย หายแล้ว หายกู ออกไหมเฮ้ยเฮียแม่งเหลือ13เองว่ะแม่เย็ดเดี๋ยวแป๊บนึงให้มันชาร์จก่อน
ไม่สวิตช์มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอพี่ชาร์จสวิตช์อยู่ในใต้นี้ป่ะ
เฮ้ยติดแล้วแล้วแล้วติดแล้ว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 
ยัง
รถใครอ่ะ
รถใครวะ
เริ่มหน้าก็ดึงเข้าเริ่มหน้าก็ดันเข้า
You could say, and I love that you hear what you dream in the day. I am cold.